พนักงานช่วยขัดมาอีกแล้วครับ วันนี้มาขัดหลังบ้านครับ ดู โอ้ย มันจะได้ช่วยไหมเนี่ย อ้วน เริ่มกดดันเพราะว่าทางนี้ทางน้ำครับ จะทำยังไงครับจะออกทางไหนล่ะทีเนี้ย เพราะมันที่แคบ ดู สวัสดีมากเลยครับ ไปไหนละ ไม่หลบไหนละไม่หลบไหนแล้วกัน พอทำงานแค่นั้นแหละ ลบ เอาออกมาเร็วๆฉีดน้ำมาไม่ฉีดน้ำเลยเนี่ย ออกมาเร็วๆ ออกมาก่อนเร็วๆมาฉีดน้ำเนี่ยแล้วว่าเปิดน้ำอยู่เนี่ยต้องมาฉีดน้ำเร็วๆอะไรเสียงตอบกลับ โอ้ยพอทำงานแค่นั้นแหละ โอ้ยเจ๋ง นี่ครับผมเสร็จแล้วครับนี่ครับพอเสร็จแล้วเท่านั้นแหละ พอเสร็จแล้วก็ได้เวลาครับ ได้เวลาในการมาตรวจงานของพี่เอกของเราครับ แต่ตอนทำเราไม่มา กลับมาตรวจงานแล้วเนี่ย ตรวจดูความเรียบร้อยครับผลงานมันเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นกรงเก่าๆเนาะ ตั้งแต่ถ่ายคลิปไปตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ก็มาขัดพื้นครับผมมันดำ กับพระเอกของเราครับผม นี่ตอนทำงานลบ ทำงานเสร็จนั้นแหละมา อ้วนอะไรวะ ไม่ได้ช่วยอะไรกันเลยช่วยวิทน้ำไปช่วยมันแห้งไป ช่วยวิทน้ำไป เอาเปียกเสื้อตรงนี้ก็ได้มันจะได้แห้งนะ อารมณ์เหมือนไม่พอใจอ่ะ ทำไมหนูไม่พอใจอ่ะ ฮะ จะเอารางวัลเหรอ มันยังไม่ได้ทำงานอะไรแล้วจะเอารางวัลได้ไงอ่ะ เจ้าไก่เหรอแต่มันจะเอาไก่ไม่ได้เลย ดูหน้ากันก่อนมันจะเอาไก่ไม่ได้มันยังไม่ทำงานเลย แล้วจะเอาไก่ยังไงอ่ะ ยังเข้าบ้านไม่ได้มันยังไม่แห้ง ดู คนทำงานแล้วจะเอารางวัลเหรอเนี่ย ดูดิต้องมาดูหน้าชัดๆดิไอ้คนที่มันทำงานแล้วจะเอารางวัล ดูไปมุดดินมาอีกแล้วเนี่ยไปมุดดินมาอีกแล้วเนี่ยโอ้ย หน้าตา คนทำงานหนักหน้าตาคนทำงานหนัก โอ้ยโอ้ยเจ๋งของ เดี๋ยวรอให้คนเข้าบ้านนะครับไปรอให้ก่อนไปเข้าก่อนน้ำก่อนโอเคครับผมไปแล้วครับ มาตัดต้นไม้ต่อครับ ดูครับพนักงานเรา แอบได้กูแอบอะ คือไม่เข้าใจพนักงานเหมือนกัน พนักงานจะชอบแอบอยู่จุดๆนึงพองานเสร็จแล้วค่อยออกมาครับ ช่วยมึงไหม เนี่ยมันขึ้นต้องรื้อออก ออกไม่ได้ติดอีก เอาเลยจะทำอะไรก็ทำเลยเนาะ เนี่ย ถอนไหมเนี่ย ช่วยได้เยอะเลยครับช่วยเป็นภาระ อันนี้กินได้ว่าลองกินดู โอเคครับผมแล้วดูครับผมเมื่อเสร็จแล้ว พนักงานเราจะทำไง ดูครับ หน้าตา ปิดจ็อบครับผม ดูพนักงานปิดจ็อบ มา เสร็จแล้วไป แล้วปิดรั้วแล้วเนี่ย ไป หมอแม่หมดแล้วเนี่ย ตัวเนี่ย <laughs> ไปมุดดินเล่นอย่างสนุกสนานไอ้อ้วนนี่ <laughs> โอเคครับผม วันนี้ก็ภารกิจแล้วครับ ไปแล้วครับผม